เรายังมีความหวังนะครับในการค้นหาผู้ที่อาจจะรอดชีวิต หรือนะครับที่ว่าไม่รอดชีวิตก็ได้นะครับเพราะว่าเข้าสู่วันที่ 6 แล้ว ท่านผู้ว่ากทมนะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นนั่งบัญชาการอยู่ตลอดนะครับแล้วก็แถลงข่าวมา
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าจะกำหนดจริงๆนะครับก็คือว่า 4 โมงเย็นของทุกวันแต่ข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับกระบวนการในการที่บอกว่าค้นหานั้นเป็นไปตามลำดับชั้น วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องใช้ประเภทว่าเครนยักษ์ครับ
อืม
ลุยไปเปิดหน้าในพื้นที่ที่บอกว่าตึกถล่มลงมาก็คือว่ายกออกเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นออกแล้วก็ทีมค้นหาจะเดินเข้าไปคุณเนชา
เอาปูนออก
อันนี้เป็นภาพปรากฏนะครับที่ท่านผู้ว่านั้นก็ยังอยู่ในพื้นที่ตลอดครับ นี่นะวันนี้เปิดเผยออกมาแล้วครับเข้าสู่วันที่ 6 แล้ว เรายังมีความหวังนะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากนะครับประมาณสัก 6-7 วันก็ยังมีมาแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับที่ว่าโครมโครมลงมา บางท่านนะครับอาจจะอยู่ที่บริเวณซอกหรือคานหรือเป็นอุโมงค์ ก็คงจะอยู่ครับเพราะฉะนั้นด้วยความมุ่งมั่นเราเดินหน้าทำงานตลอด 24 ชั่วโมงในแต่ละวันครับ วันก่อนๆนั้นก็คือว่ามีอุปสรรคนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือ แต่วันนี้ต้องเรียนนะครับบอกว่าผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่ท่านผู้ว่ากทมแจ้งออกมานะครับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากนานาชาติที่ว่าเป็นคนสุดยอดของโลกในการกู้ภัย โดยเฉพาะกู้ภัยจากประเทศตุรกีนะครับที่ว่าโอ้โหแผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดของโลกนะครับก็มาอยู่ในประเทศไทยแล้วแต่มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนิดนึงก็แล้วกันครับอันนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องใหญ่วันนี้วิธีการจะช่วยเหลือนะครับหลังจากเมื่อก่อนนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือที่จะไปยกจะไปขุดไปค้นอะไรใช่ไหมครับแต่วันนี้ได้มีการนำเครนยักษ์นะครับจำนวน4เครนครับ
อืม
เครนยักษ์ตัวที่บอกว่ายกของได้หนักที่สุดนะครับก็คือว่า600 ตันครับ อีกตัวหนึ่ง500 ตันอีก2ตัวนะครับประมาณสัก200แต่นะครับ600 ตันที่ว่านี้วิธีการยกนะครับมันอาจจะลดลำดับลงได้คือเลยครับพอแขนกลางออกไปพอล้วงออกไปคุณเลชา
ยังไงคะ
นะครับน้ำหนักมันก็เบาแล้วพอแขนออกไปนะครับมันก็ยกไม่ได้ทั้ง600หรอกครับ
อ๋อ
แต่มันก็มีปัญหาคือว่าพอไปยกออกมาจากแผ่นใหญ่ๆนะครับยกออกมาอย่างเงี้ยมันก็ยกไม่ได้อีกเพราะอะไรครับก็เหล็กเป็นห้อยเป็นซ่อเป็นต่อเป็นต่อกันหน่อยครับมันต้องใช้วิธีการตัดเหล็กอีกครับนี่ก็คือว่าความช้าอันนึง
เป็นแท่งเลยอะ อ๋อ ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แบ่งโซนกันอย่างที่ทราบข่าวนะครับ A B C D รวมทั้งลุยเข้าไปนะครับก็คือว่าใช้เครื่องมือนี่หนักที่สุดครับทันสมัยที่สุดในประเทศไทยผู้เชี่ยวชาญก็อยู่ตรงนี้รวมทั้งในการค้นหานะครับจะมีการยกออกทีละชั้นพอออกทีชั้นหนึ่งแล้วก็หน่วยภาคพื้นดินที่ว่าเป็นคนนี่ครับผู้เชี่ยวชาญนี่เดินครับ เดินลุยสำรวจนะครับ คาดว่าผู้ที่อาจจะอยู่ที่บริเวณตรงซอกๆอาจจะมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีครับซึ่งต้องประเมินในการทำงานนั้นตลอดทุกวินาทีเพราะว่าชีวิตของผู้คนครับ วิธีการก็คือว่าต้องเอาผู้ที่บอกว่าเชี่ยวชาญกู้ภัยก็คือว่าใช้ดาวเทียมนะครับขึ้นไปเครนแล้วก็ไปส่องออกมาลึกเพื่อไปดูนะครับว่าการค้นหาที่ว่านี้ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยที่สุดของโลกมาอยู่ในประเทศไทยขนาดท่านผู้ว่านะครับบอกว่าผมเนี่ยนะยังไม่สามารถที่จะรู้เรื่องทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนี่เป็นปฏิบัติการค้นหานะครับที่วันนี้ต้องเปลี่ยนนะวิธีการ เพราะว่ายังมีผู้สูญหายอยู่72คนครับส่วนที่เสียชีวิตไปแล้วก็15คนที่เป็นผู้ชาย8แล้วก็ผู้หญิง6คนรอดชีวิตนะ9คน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกฝ่ายนะครับเต็มที่หมดเลย ไม่ต้องห่วงนะครับว่าการทำงานนี่นะเรามุ่งมั่นเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าชีวิตคนนี่นะมีความหมายทุกคนครับ ขณะที่ปฏิบัติการค้นหานะครับผู้ที่บอกว่า ร่างอยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตก็ตามนะครับไม่ลดละความพยายาม
ค่ะ
วันนี้กำลังใจสูงที่สุดนะครับท่านผู้ว่ากทมก็บอกว่าทุกคนนะครับต้องส่งกำลังใจช่วยกันเนื่องจากว่างานนี้นะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนไม่คาดคิดมาก่อนแล้วครับความรู้หรือพื้นฐานในการช่วยเหลือมันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมมือกันทำงาน
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย